การแสดงเดี่ยวของลิซ่า BLACKPINK ที่งานกาลาเดอ Princesse June ปารีสเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมานะคะ ก็ยังคงสร้างความฮือฮาอย่างต่อเนื่องในระดับโลกค่ะ การแสดงของลิซ่าซึ่งมีเพลงโซโล่ฮิตของเธออย่าง Money และลาลิซ่าควบคู่ไปกับวงออเคสตราที่น่าทึ่งอย่าง L'amoureux Orchestra ช่วยเพิ่มความมีเสน่ห์ให้กับการแสดงบนเวทีที่มีชีวิตชีวาอยู่แล้วของเธอค่ะ การผสมผสานนี้สร้างช่วงเวลาที่น่าจดจำที่สุดช่วงเย็น โดยได้รับเกียรติจากผู้ชมทั้งสดและก็สื่อต่างประเทศนะคะ ผลกระทบของการแสดงของเธอนะคะ ขยายออกไปไกลกว่าบนเวทีค่ะ ด้วยเห็นได้จากสถิติที่น่าประทับใจในช่อง YouTube อย่างเป็นทางการของ France TV วิดีโอการแสดงของลิซ่า มียอดดูทะลุ ห้าแสน ครั้งอย่างรวดเร็ว หลังจบงาน สร้างสถิติให้กับช่องในขณะนั้นนะคะ และที่น่าสังเกตนะคะก็คือวิดีโอการแสดงของลิซ่า ลลิสา และมันนี่ กลายเป็นวิดีโอที่มีคนดูมากที่สุดของช่อง ภายในเวลาเพียง สี่ วันค่ะ โดยมียอดดูมากกว่า สองจุดหก ล้านครั้ง ความสำเร็จนี้นะคะก็เป็นที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากการปรากฏตัวของลิซ่าในฝรั่งเศสอย่างจำกัด ซึ่งก็บ่งบอกถึงฐานแฟนคลับที่เพิ่มมากขึ้นในประเทศ และแสดงให้เห็นถึงความน่าดึงดูดอย่างกว้างขวางของสมาชิกของ BLACKPINK ในยุโรปค่ะ ความสำเร็จนี้นะคะยังได้รับเสียงชื่นชมจาก BLACKPINK อีกด้วยนะคะ ตอนนี้กลุ่มนี้ครอง สาม จุดสูงสุดสำหรับการแสดงที่มีผู้ชมมากที่สุดในช่อง ลิซ่าขึ้นนำด้วยยอดวิว สองจุดหก ล้านวิวสำหรับการแสดงเดี่ยวของเธอค่ะ ตามมาด้วย Shut Down ด้วยยอดวิวมากกว่า สองจุดสาม ล้านวิว และ Pink Venom ด้วยยอดวิว สองจุดหนึ่งสอง ล้านวิว ความสำเร็จนี้นะคะ เน้นย้ำถึงอิทธิพลและความนิยมที่เพิ่มขึ้นของ BLACKPINK ในระดับโลก นอกจากนี้นะคะ ตามที่กล่าวไว้ข้างต้น ลิซ่า BLACKPINK ยังครองเทรนด์หลักทั่วโลกในระหว่างงานการกุศล Princesse June ในฝรั่งเศส ซึ่งมีแฮชแท็กและคีย์เวิร์ดมากมาย ที่เกี่ยวข้องกับเธอนะคะสะสมมากกว่าล้านทวิตทำให้เธอนะคะกลายเป็นศิลปินเคป๊อปและเป็นศิลปินที่มีผู้ทวิตมากที่สุดในวันนั้นค่ะ